มินแลนด์ Channel สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นซุปเปอร์กอจีนนั่นเอง อี พี ที่สองร้อยหกสิบหกกันแล้วนะคะแล้วก็เป็นตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่นั่นเองก็ตอนนี้กำลังสู้กับคุณปู่ของซินเสวียนอยู่นั่นเองนะคะคุณผู้ชมทุกท่านก็ยังไงเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรากลับไปฟังกันต่อเลยกับซุปเปอร์กอจีนนั่นเองค่ะ
ฝักดาบงั้นเหรอ
หานเซินไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรซินเสวียนก็แค่อยากจะหาวิชาดาบดีๆเรียนไม่ใช่ว่าตัวเธอจะไปเปลี่ยนเป็นดาบสักหน่อยแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับฝักดาบด้วย
สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับดาบเชิงประจักษ์อยู่ที่หัวใจของผู้ใช้ ถ้าไม่มีหัวใจก็ไม่มีดาบ แต่หัวใจนี้
ซินไทเสวียนถอนหายใจแล้วพูดต่อ
พลังที่สมบูรณ์แบบขึ้นอยู่กับหัวใจ ถ้าหัวใจอยู่ในความสิ้นหวังมันก็จะส่งผลถึงพลัง เธอต้องการใครสักคนที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอตกอยู่ในอันตราย เธอต้องการใครสักคนที่ทำให้เธอมีจุดประสงค์ที่จะพัฒนาต่อไป ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ มีเพียงแค่นั้นที่จะทำให้ดาบคมได้ แล้วก็มีแค่ฝักดาบเท่านั้นที่จะทำให้ดาบที่คมอยู่อย่างปลอดภัย ทำไมต้องเป็นผมด้วยล่ะ
หานเซินถาม เขาไม่ค่อยจะเข้าใจสิ่งที่ซินไทเสวียนพูดสักเท่าไหร่ ในตระกูลซินมียอดฝีมือมากมาย หานเซินเองก็ไม่เข้าใจด้วยว่าทำไมซินไทเสวียนถึงต้องการให้เขาเป็นฝักดาบ เขาเป็นแค่คนนอก คนอื่นๆในตระกูลซินไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ
ถ้านายไม่รู้จักหัวใจแล้ว นายก็คงจะเป็นฝักดาบไม่ได้
ซินไทเสวียนพูดในขณะที่จ้องมองหานเซิน จากนั้นเขาก็พูดต่อ
บอกชื่อมาหนุ่มน้อย ฉันคิดว่านายเป็นคนที่พิเศษ
ซินไทเสวียนเชื่อว่าหานเซินจะต้องเป็นคนที่มาจากตระกูลใหญ่แน่ ถ้าเขามีความฉลาดและมีฝีมือถึงขนาดนี้ เด็กคนนี้ทำให้เขาทึ่งมาก เขาต้องยืนยันตัวตนอีกฝ่ายให้แน่ชัด ก่อนที่จะให้เป็นฝักดาบ หานเซินลังเลอยู่ชั่วครู่และพูด
ผมคือหานเซิน ผมเป็นลูกทีมของหัวหน้าซิน ตอนนี้ผมเป็นหัวหน้าหน่วยพิเศษอยู่ ถ้ามีอะไรที่ผมพอจะช่วยหัวหน้าซินได้ผมก็จะทำ เธอคือหานเซินงั้นเหรอ
ซินไทเสวียนมองหานเซินด้วยสายตาแปลกๆ ซินไทเสวียนเคยได้ยินชื่อของหานเซินมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับผลงานของเขา แต่เป็นเพราะว่าเขาเป็นว่าที่เขยของจีวเจิน และมีสายเลือดของตระกูลหลัวนั่นเอง
ใช่ ถ้าคุณต้องการให้ผมช่วยอะไรก็เรียกหาผมได้
หานเซินพยักหน้า เขาไม่มีอะไรอย่างอื่นที่จะพูด และเขาก็ไม่รู้ว่าจะพิสูจน์ว่าตัวเองคือหานเซินยังไง
เธอจะเข้ากับตระกูลหลัวหรือเปล่า
ซินไทเสวียนพูดด้วยสีหน้าจริงจัง
แซ่ของผมคือหานไม่ใช่หลัว
หานเซินตอบ สีหน้าของซินไทเสวียนเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน หลังจากนิ่งเงียบอยู่นานในที่สุดเขาก็พูดกับหานเซิน
เสวียนจะต้องพึ่งพาเธออีกมาก แล้วผมควรจะต้องทำยังไงบ้าง
หานเซินไม่รู้ว่าการเป็นฝักดาบที่ดีจะต้องทำยังไง
ใช้เวลาในการฝึกซ้อมกับเธอเอาชนะเธอแต่อย่าหนักมือจนเกินไป
ซินไทเสวียนพูดและเตรียมที่จะล็อกเอาท์ออกไป
แล้วผมจะติดต่อคุณยังไงดี
หานเซินถาม
ฉันคือซินไทเสวียน
เขาบอกชื่อไปแทนการตอบคำถามหานเซิน หานเซินช็อกและเขาคิด
กึ่งเทพซินไทเสวียนเหรอเนี่ยถึงว่าทำไมเขาถึงได้มีพลังขนาดนั้น เกรงว่าเขาจะยั้งมือให้เราแล้วด้วยไม่งั้นเราน่าจะถูกส่งออกจากสนามประลองไปนานแล้ว ผู้อาวุโสซินมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะขอ
หานเซินรู้สึกเขินอายนิดหน่อย
อะไรล่ะ
ซินไทเสวียนมองหานเซิน
ซินเสวียนน่ะยังไม่รู้ว่าผมคือใครคุณอย่าไปบอกเธอจะได้ไหมถ้าคุณบอกเธอผมคิดว่าเธอคงจะโกรธผมมากแน่
หานเซินยิ้มอย่างขมขื่น
ตกลง ขอบคุณครับผู้อาวุโสซิน
หานเซินรู้สึกเบาใจขึ้นมาบ้าง หลังจากออกมาจากสนามประลองแล้วซินไทเสวียนก็ดูจะสับสนอยู่ไม่น้อยและเขาคิด
ได้แต่หวังว่าเขาจะไม่เข้าตระกูลหลัวถ้าคนระดับนั้นไปร่วมกับพวกเขาแล้วก็ คงจะต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ
คุณทวดไปทำอะไรกับโค้ชของหนูคะ ในที่สุดซินเสวียนก็เห็นปู่ทวดกลับมาเธอรีบถามทันที
ก็ไม่มีอะไรฉันแค่ทดสอบเขานิดหน่อยฉันต้องการจะดูว่าเขามีคุณสมบัติพอที่จะสอนหลานสาวที่น่ารักของฉันหรือเปล่า แต่เขาก็ถือว่าใช้ได้เลยล่ะ
ซินไทเสวียนยิ้ม ทำไมคุณทวดถึงไม่ให้หนูเข้าไปดูด้วยล่ะ ซินเสวียนมองเหมือนเธอจะไม่เชื่อที่เขาพูดสักเท่าไหร่ ซินไทเสวียนกระพริบตาและพูด
เธอต้องการจะอยู่ตรงนี้แล้วเอาแต่พูดหรือว่าเธอจะตามฉันกลับไปบ้าน แบบนั้นฉันจะได้แสดงให้ดูว่าดาบเชิงประจักษ์ของจริงนะมันเป็นยังไง
หนูฝึกมันได้จริงเหรอซินเสวียนประหลาดใจเธอไม่คิดว่าปู่ทวดของเธอจะอนุญาตง่ายๆแบบนี้ ดาบเชิงประจักษ์ที่เธอเรียนรู้มาเป็นแค่ทักษะพื้นฐานเท่านั้น วิชาดาบเชิงประจักษ์จริงๆนั้นถูกตระกูลแบนไป ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากซินไทเสวียนก็จะไม่มีใครฝึกมันได้ทั้งนั้น
จำไว้ด้วยว่าการไม่ต้องสู้คือการเอาชนะที่ดีที่สุด การฝึกมันโดยไม่มีความระมัดระวังจะนำพาอันตรายมาให้เรา
ซินไทเสวียนพูด หานเซินฝึกซ้อมกับซินเสวียนทุกๆวันและในตอนที่เขาไม่ได้ฝึกเขาก็จะใช้เวลาในการเล่นเกมหัตถ์พระเจ้า การเล่นหัตถ์พระเจ้านั้นถือเป็นการฝึกประสาทและปฏิกิริยาที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อฝึกกับคอมพิวเตอร์ เอ ไอ ระดับสูง เขารู้สึกท้าทายมากกว่าประลองมนุษย์มาก เหตุผลก็เป็นเพราะว่า เอ ไอ มีปฏิกิริยาที่ไวกว่ามนุษย์ มันไวกว่ามนุษย์ทั่วๆไปมาก เอ ไอ ยังรู้ด้วยว่าจุดแสงจุดต่อไปจะขึ้นมาที่ตำแหน่งไหน หานเซินเลือกที่จะเจอกับ เอ ไอ ที่มีระดับความยากสูงที่สุด ซึ่งมันเป็น เอ ไอ ที่มนุษย์เอาชนะได้ยากมากในตอนเริ่มใหม่ๆ อัตราการสำเร็จของหานเซินต่ำมากๆ เขากดจุดโดนแค่สองจุดจากหนึ่งร้อยจุดเท่านั้น แต่หานเซินก็เริ่มเฉียบขาดและรวดเร็วขึ้นเรื่อยๆ จำนวนจุดแสงที่เขากดได้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วย เอ ไอ ก็คล้ายๆกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่จะมีรูปแบบที่ตายตัว ยิ่งผ่านไปนานๆ หานเซินก็ยิ่งรู้และเข้าใจจังหวะของ เอ ไอ ทำให้โอกาสกดโดนจุดสูงขึ้นเรื่อยๆ หลังจากการฝึกซ้อมเป็นเวลากว่าสองเดือนเต็ม ประสาทการรับรู้ปฏิกิริยาและประสิทธิภาพของออร่าศาสตร์ตงเซียนก็พัฒนาขึ้นมามาก ซึ่งเป็นระดับที่เทียบได้กับสัมผัสที่แปดของกายหยกแล้ว ยินดีด้วย คุณได้เอาชนะหัตถ์พระเจ้าในโหมดขั้นสุดยอด หลังจากที่กดจุดแสงจุดสุดท้ายได้ ระบบคอมพิวเตอร์ก็แสดงความยินดีกับหานเซิน ในเวลาเดียวกัน ทั่วทั้งเซิร์ฟเวอร์หัตถ์พระเจ้าออนไลน์ก็ได้ยินตัวหนังสือประกาศว่า มีคนเล่นหัตถ์พระเจ้าชนะ เอ ไอ ในโหมดขั้นสุดยอดได้ ผู้เล่นระดับวิวัฒนาการเอาชนะแฟนสาว คือคนแรกที่เอาชนะในโหมดขั้นสุดยอดได้ และได้รับฉายาหัตถ์พระเจ้า ทั้งตัวหนังสือและเสียงประกาศดังขึ้นถึงสามรอบ ทำให้ทุกคนต้องลุกขึ้นมายืนเมื่อได้ยิน
บ้าไปแล้วนี่เรื่องจริงเหรอเนี่ยผู้วิวัฒนาการเนี่ยนะชนะโหมดขั้นสุดยอดได้ ใครมันจะเก่งถึงขั้นนั้นวะมันจะต้องโกงแน่ๆผู้วิวัฒนาการจะเอาชนะโหมดขั้นสุดยอดได้ไง เขาคงจะเป็นคนโสดมาห้าสิบปีแน่ถึงได้ทำทุกอย่างเพื่อจะเอาชนะใจแฟนสาวให้ได้
ฉันคิดว่าระบบไม่มีทางพลาด
แทนที่จะถามว่าเป็นไปได้ยังไงที่มีคนเอาชนะได้แต่ควรถามว่าเขาเป็นใครมากกว่านะ
มีคนจำนวนมากคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้เลย ผู้เชี่ยวชาญหัตถ์พระเจ้าหลายคนพยายามค้นหาตัวจริงของผู้เล่นที่ใช้ชื่อ ไอ ดี ว่าเอาชนะแฟนสาว พวกเขาแอดเพื่อนหานเซินไปและชวนเขาเล่นหลายครั้งเพื่อที่จะดูว่าเขาเก่งแค่ไหน และเมื่อหานเซินเห็นมีคนแอดเพื่อนมาในครั้งแรกเขาก็รับมัน แต่หลังจากนั้นเขาก็เห็นมีคนขอแอดเพื่อนของเขามาแบบรัวๆ เขาไม่สามารถที่จะรับมือกับจำนวนคำขอขนาดนี้ได้ เขาจึงตัดสินใจขึ้นสถานะไม่ว่าง มีเพียงแค่คนที่เขายอมรับเป็นเพื่อนแล้วเท่านั้นถึงจะส่งคำขอสู้มาให้เขาได้ ผู้เล่นหัตถ์ที่สามของพระเจ้าส่งคำท้าสู้มาคุณจะยอมรับหรือไม่
หัตถ์ที่สามของพระเจ้า
ชื่อนี้เป็นผู้เล่นที่มีชื่อเสียงมากในหมู่ผู้เล่นหัตถ์พระเจ้าออนไลน์ ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาหัตถ์ที่สามของพระเจ้าได้เอาชนะผู้เล่นมืออาชีพในระดับผู้วิวัฒนาการคนอื่นๆหมดทุกคนแล้ว และเขาได้ที่หนึ่งในการแข่งขันหัตถ์พระเจ้าประจำปี สี่ครั้งติดต่อกัน ด้วยพรสวรรค์ของเขานั้นทำให้เขามีอีกชื่อหนึ่งว่าบุตรคนโปรดของพระเจ้า ที่ผลงานของเขามาถึงระดับนี้ได้นั้นไม่ได้เกิดจากการที่เขาฝึกหนักอย่างเดียว นอกเหนือจากพรสวรรค์โดยธรรมชาติแล้ว วิชาไฮเปอร์จีโนของเขาก็มีส่วนที่ช่วยส่งเสริมการเล่นของเขาด้วย ทุกคนในวงการรู้จักชื่อหัตถ์ที่สามของพระเจ้าดี แต่กระนั้นเขาก็ยังไม่สามารถเอาชนะโหมดขั้นสุดยอดได้ ความเร็วและปฏิกิริยาตอบสนองของเขายังเทียบกับ เอ ไอ ไม่ได้ มันทำให้คนคิดกันว่าคงไม่มีผู้วิวัฒนาการคนไหนที่จะสู้กับ เอ ไอ ระดับสูงแบบนั้นได้ แต่ตอนนี้อยู่ๆก็มีผู้วิวัฒนาการที่ไม่มีใครรู้จักเอาชนะโหมดขั้นสุดยอดได้ มันยากที่ทุกคนจะเชื่อกันได้ ซึ่งตัวหัตถ์ที่สามของพระเจ้าเองก็เช่นกัน เขาคิดว่าใครก็ตามที่ทำแบบนั้นได้จะต้องเป็น ไอ ดี ปลอมแน่ และน่าจะเป็นผู้เป็นเลิศแอบเนียนมาเล่นในระดับผู้วิวัฒนาการ หรือไม่เขาก็คงจะมีวิธีโกงอะไรสักอย่าง ไม่งั้นมันก็ยากที่จะเชื่อได้จริงๆ หัตถ์ที่สามของพระเจ้าส่งคำท้าไปให้หานเซินโดยแทบไม่ต้องเสียเวลาคิด เขาจะพิสูจน์ให้เห็นกับตาว่าหานเซินเก่งจริงหรือเปล่า ช่วงนี้หานเซินใช้เวลาส่วนมากเล่นแต่กับ เอ ไอ ซึ่งเขาก็เอาชนะในโหมดที่ยากที่สุดได้แล้ว จนตอนนี้เขามาถึงจุดสูงสุดของการเล่นกับ เอ ไอ แล้ว ถึงจะเล่นต่อไปก็ไม่ได้ประโยชน์ และตอนนี้เมื่อมีผู้เล่นจริงๆส่งคำท้ามา เขาก็สนใจจะลองดูหน่อย เขาคิดว่ามันน่าสนุกดี จากนั้นเขาก็กดยอมรับไปโดยไม่ลังเล เอาชนะแฟนสาวและหัตถ์ที่สามของพระเจ้ากำลังจะเริ่มแข่ง มีเสียงระบบประกาศ เนื่องจากคนที่มีฉายาหัตถ์พระเจ้ากำลังจะเริ่มแข่ง เมื่อได้ยินประกาศทุกคนก็ช็อก พวกเขาเริ่มกดเข้าไปสังเกตการณ์ทันที หัตถ์ที่สามของพระเจ้านั้นเป็นผู้เล่นที่มีชื่อเสียงมาก เขาคือผู้เล่นมืออาชีพระดับตำนาน ส่วนอีกฝ่ายเป็นใครก็ไม่รู้ แต่เขาเพิ่งจะได้ฉายาหัตถ์พระเจ้าไป ส่วนการแข่งขันระดับนี้คงจะหาดูได้ยากจริงๆ เหล่าสาวกหรือผู้คลั่งไคล้เกมนี้ย่อมต้องกดเข้ามาดูอย่างแน่นอน ฮานเซนไม่รู้ว่าคนที่กดชวนเข้ามานั้นคือระดับตำนาน เขาคิดว่าคงเป็นแค่ผู้เล่นที่กดสุ่มๆเข้ามา เขาคิดว่าอีกฝ่ายคงจะมีฝีมือธรรมดาเท่านั้น แต่การที่เขากดส่งคำท้ามาเป็นคนแรกนั้น ก็เป็นตัวบ่งบอกอยู่แล้วว่าเขาไวดังสายฟ้า บางทีนี่ก็อาจจะสมเหตุสมผลอยู่ว่าทำไมหัตถ์ที่สามของพระเจ้าถึงได้ส่งคำท้ามาเป็นคนแรก แต่กระนั้นไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหนหานเซินก็ไม่ได้สนใจมาก แมตช์การแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น สายตาของผู้ชมทุกคนจับจ้องไปที่มือของทั้งสองคน พวกเขาแทบจะหยุดหายใจ พวกเขารู้สึกเครียดและกดดันมาก พวกเขากำลังรอให้จุดแสงจุดแรกปรากฏขึ้นมา ใครที่เป็นฝ่ายกดจุดแสงได้ครบหนึ่งร้อยจุดก่อนจะเป็นผู้ชนะ คุณสามารถกดจุดใกล้ๆคุณหรือจะข้ามไปแย่งของฝ่ายตรงข้ามก็ได้ แต่ไม่ว่าจุดไหนๆก็มีค่าหนึ่งคะแนนเหมือนกัน หัตถ์ที่สามของพระเจ้าจับตาดูมือของหานเซินอย่างเคร่งเครียด เขากำลังรอดูความเร็วของหานเซินกับตาตัวเอง ถ้าเขาเร็วมากๆงั้นก็แสดงว่าเขาไม่ได้โกงระบบตอนสู้กับ เอ ไอ คนอื่นๆก็จับตามองไปที่หานเซินเช่นกัน ผู้ชมส่วนมากก็เล่นกันมาหลายปีแล้ว แต่ไม่เคยมีผู้วิวัฒนาการคนไหนเลยที่กดจุดแสงได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแข่งกับ เอ ไอ ในโหมดขั้นสุดยอด รวมถึงตัวหัตถ์ที่สามของพระเจ้าเองก็ด้วย เมื่อสักครู่มีใครที่ไหนก็ไม่รู้ที่ใช้ชื่อ ไอ ดี ว่าเอาชนะแฟนสาวเอาชนะโหมดนั้นได้ ทำให้ทุกคนไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นไปได้ ทุกคนช็อกมากเมื่อได้รู้ข่าว จุดแสงจุดแรกปรากฏขึ้นมา ทุกคนมองไปที่มือของหานเซินแต่พวกเขาก็ต้องประหลาดใจมากเมื่อเห็นมือของหานเซินเคลื่อนไหว เพราะมันถือว่าช้าเลยทีเดียว ความเร็วเรียกได้ว่าธรรมดามากถ้าเทียบกับผู้เล่นระดับสูง เขาไม่มีทางเอาชนะ เอ ไอ ได้เลยถ้าเขาเล่นอย่างนี้จริงๆ
เขาเอาชนะโหมดขั้นสุดยอดได้ด้วยความเร็วแค่นั้นจริงๆเหรอ
ทุกคนต่างก็คิดแบบนี้ หัตถ์ที่สามของพระเจ้าขมวดคิ้ว เขาเองก็คิดว่าหานเซินค่อนข้างช้า แต่ในขณะที่เขากำลังจะไปถึงจุดแสง เขาก็พบว่ามือของหานเซินไปถึงมันเรียบร้อยแล้ว หนึ่งต่อศูนย์ทันที โอ้ เมื่อเห็นแบบนี้ก็ทำให้หลายๆคนส่งเสียงออกมาด้วยความประหลาดใจ หัตถ์ที่สามของพระเจ้าเร็วกว่ามาก แต่ทำไมเอาชนะแฟนสาว ถึงได้ไปถึงจุดแสงนั้นก่อน สิ่งนี้ทำให้ทุกคนสับสนมาก ตอนนี้เอาชนะแฟนสาวเริ่มบุกไปที่ฝั่งของหัตถ์ที่สามของพระเจ้า เหมือนกับว่าเขากำลังจะแย่งจุดแสงจุดต่อไป ใบหน้าของหัตถ์ที่สามของพระเจ้ายังคงเยือกเย็น เขายังไม่คิดว่าคู่ต่อสู้มีความเร็วมากพอที่จะเอาชนะเขาได้ แต่อีกไม่กี่นาทีต่อมา หัตถ์ที่สามของพระเจ้าก็รู้สึกราวกับว่าเขาตกอยู่ในฝันร้าย มือของหานเซินไม่ได้เร็ว มันช้ากว่ามือของหัตถ์ที่สามของพระเจ้า แต่มือของหัตถ์ที่สามของพระเจ้าไม่สามารถไปกดจุดแสงได้เลยแม้แต่จุดเดียว นี่มันแปลกมากๆ มันทำให้เขารู้สึกเหมือนตกอยู่ในฝันร้ายจริงๆ ไม่ว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะเพิ่มความเร็วยังไง เขาก็ไม่สามารถกดจุดแสงได้เลยสักจุด ผู้ชมทั้งหมดเงียบกริบ พวกเขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็น ผู้เล่นมืออาชีพในระดับตำนานไม่ได้แม้แต่จุดเดียว มันจะดูสมเหตุสมผลถ้าหากว่ามือของหานเซินเร็ว แต่นี่มันไม่ได้เร็วเลย แต่จุดที่แสงของหัตถ์ที่สามของพระเจ้าถูกแย่งไปจนหมด ด้วยมือที่ดูแสนจะผ่อนคลายของฝ่ายตรงข้าม มันทำให้ทุกคนรู้สึกอายแทนหัตถ์ที่สามของพระเจ้า ไม่มีใครเข้าใจเลยว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เหล่าผู้เล่นหัตถ์พระเจ้าระดับแนวหน้าเมื่อเห็นเช่นนั้น พวกเขาก็ช็อกยิ่งกว่าผู้เล่นทั่วๆไปมาก พวกเขาเชื่อว่าการเคลื่อนไหวทั้งหมดของหัตถ์ที่สามของพระเจ้า ถูกหานเซินมองออกทะลุปรุโปร่ง มันเหมือนกับว่าหานเซินทำให้หัตถ์ที่สามของพระเจ้าต้องเคลื่อนไหวไปตามจังหวะที่เขากำหนด
นี่มันเป็นไปไม่ได้
ผู้เล่นระดับสูงต่างก็คิดในเวลาเดียวกัน พวกเขาก็ตระหนักได้ถึงความน่ากลัวที่แท้จริงของหานเซิน ชายที่เป็นผู้เล่นระดับตำนานกวาดรางวัลมาแล้วทุกการแข่งขัน กลับต้องมาแพ้อย่างย่อยยับให้กับคนจากไหนก็ไม่รู้ ผู้เล่นหน้าใหม่คนนี้น่ากลัวจริงๆ ไม่มีใครเชื่อว่าหานเซินนั้นโกงอีกแล้ว แม้ถ้าเขาจะใช้ เอ ไอ ในการโกง มันก็จะทำให้เขาเคลื่อนไหวเร็วขึ้นได้เท่านั้น เขาไม่มีทางป้องกันการกดจุดของฝ่ายตรงข้ามแบบนี้ได้ เอ ไอ ไม่สามารถทำนายการตัดสินใจของมนุษย์ได้ แม้ฝีมือของเราจะด้อยกว่า เอ ไอ แต่ยังไงเราก็กดจุดแสงได้บ้างไม่มากก็น้อย การเคลื่อนไหวช้าๆแบบนี้แต่เขากลับสกัดการกดจุดของอีกฝ่ายได้ทั้งหมด นี่ไม่ใช่สิ่งที่ เอ ไอ จะทำได้เลย
เหมือนกับว่าเขาควบคุมโชคชะตาได้เลย คนคนนี้คือหัตถ์ของพระเจ้าของจริง
ผู้ชมที่ดูอยู่ต่างก็คิดแบบนี้ หลังจากแมตช์นั้นจบลงหานเซินก็ออกจากเซิร์ฟเวอร์ทันที เขาคิดว่าคู่ต่อสู้ที่เป็นมนุษย์นั้นอ่อนแอเกินไป มันทำให้เขารู้สึกเบื่อมาก เขาคิดว่าการสู้กับ เอ ไอ ยังน่าตื่นเต้นมากกว่า ถ้าหากคู่ต่อสู้ไม่ใช่ผู้เป็นเลิศสำหรับเขาแล้ว คงเป็นอะไรที่น่าเบื่อและเสียเวลามาก แต่แมตช์ที่น่าเบื่อสำหรับหานเซินกลับเป็นเรื่องที่กำลังพูดถึงกันอย่างร้อนแรงในโลกของหัตถ์พระเจ้าออนไลน์ ผู้เล่นมืออาชีพระดับตำนานอย่างหัตถ์ที่สามของพระเจ้าพ่ายแพ้หนึ่งร้อยต่อศูนย์ ซึ่งมันเป็นเรื่องสุดช็อกในวงการจริงๆ วิดีโอการแข่งขันถูกเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็วเหมือนกับไฟลุกลาม ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้ดูต่างก็ต้องรู้สึกประหลาดใจกันทุกคน แต่ไม่มีใครเลยที่คิดว่าเอาชนะแฟนสาวนั้นโกง การโกงมีแต่ช่วยให้ความเร็วของผู้เล่นเพิ่มสูงขึ้นเท่านั้น แต่จริงๆมือของหานเซินนั้นช้ากว่าคู่ต่อสู้อีก ผู้เล่นหัตถ์พระเจ้ามืออาชีพหลายคนพยายามวิเคราะห์แมตช์นั้น เนื่องจากรายละเอียดการแข่งขัน และแนวทางการเล่นของเอาชนะแฟนสาว สามารถนำไปสู่ยุคสมัยใหม่ของหัตถ์พระเจ้าได้เลย แต่เดิมเกมนี้จะเน้นความเร็วเป็นหลัก แต่หลังจากที่ได้เห็นวิธีการเล่นของหานเซินแล้ว ทุกคนก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วมีอะไรมากกว่านั้น มันไม่ใช่การแข่งที่ความเร็วเพียงอย่างเดียว มันขึ้นอยู่กับการคาดการณ์ล่วงหน้าด้วย ซึ่งมันเป็นการเล่นกับจิตใจของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งมันสามารถป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้กดจุดแสงได้ ยุคสมัยใหม่ของหัตถ์พระเจ้าได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และแมตช์นั้นก็ได้ถูกนำเอาไปทำเป็นคู่มือ แนะนำการเล่นแนวใหม่ซึ่งมันถูกส่งต่อกันไปอย่างแพร่หลาย หลายๆคนต้องการจะรู้ตัวจริงของเอาชนะแฟนสาว ซึ่งบางองค์กรถึงกับขั้นตั้งค่าหัวเอาไว้เลยว่า ถ้าใครสามารถให้ข้อมูลของเขาได้จะได้รับรางวัล แต่หลังจากเวลาผ่านไปการสืบก็ไม่ได้คืบหน้าไปไหนเลย หานเซินไม่ได้สนใจที่จะเล่นหัตถ์พระเจ้าอีกต่อไป เขาตัดสินใจเข้าไปยัง God Sanctuary เนื่องจากเขาสามารถทำให้ออร่าของศาสตร์ตงเสวียนทำงานได้ในระดับเดียวกันกับสัมผัสที่แปดของกายหยกแล้ว เขาเชื่อว่าตอนนี้เขาสามารถเอาชนะวิชาจำลองนภาได้ ดังนั้นตอนนี้หานเซินต้องการที่จะหาตัวหลัวหยินอีกครั้ง เขาต้องการที่จะทดสอบดูว่าเขาจะเอาชนะจำลองนภาได้จริงๆหรือเปล่า แต่หลัวหยินไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว ดังนั้นหานเซินเลยเดินทางไปยังจุดที่เขาพบกับหลัวหยินในครั้งแรก หานเซินกลับไปที่ทะเลสาบแห่งนั้นอีกครั้ง เขาหวังจะได้พบกับมอนสเตอร์ที่เหมือนกับไดโนเสาร์ ซึ่งมีคนเล่าว่ามันมีลูกด้วย ถ้าพวกมันสองตัวไม่ได้อยู่รวมกัน หานเซินคิดว่าเขาสามารถฆ่ามันได้ไม่ยาก หลังจากที่จิ้งจอกสีเงินกินซากของแมงมุมเนตรมาร เหมือนว่ามันจะเติบโตขึ้นอีกนิดหน่อย ดูจากกระแสพลังภายในร่างกายของมันแล้ว มันอยู่ในระดับที่พอๆกับภูตน้อยเลยทีเดียว แต่เหมือนจะมีแค่การพัฒนาจากภายในเท่านั้น ภายนอกมันเปลี่ยนแปลงน้อยมาก มันยังมีขนาดตัวเท่าเดิมตลอด ดูยังไงก็ไม่เหมือนว่ามันจะเป็นผู้ใหญ่ หานเซินเอาซากของผีเสื้อสีเงินออกมา ดวงตาของจิ้งจอกสีเงินก็เป็นประกายขึ้นมาทันที ในขณะที่จ้องมองมัน จิ้งจอกสีเงินกระโดดลงไปในมือของหานเซิน แต่อยู่ๆหานเซินก็ดึงมันกลับ เขามองจิ้งจอกสีเงินและพูด
จิ้งจอกน้อย ฉันปฏิบัติกับนายอย่างดีไม่ต่างจากลูกชายของฉันเลย ฉันให้นายทุกอย่าง ถ้านายคิดทรยศฉัน ฉันจะไม่ให้อภัยนายจริงๆนะ นายเข้าใจไหม
จิ้งจอกสีเงินเอาหัวถูกับมือของหานเซินและมีน้ำลายไหลออกมาจากปากของมันอย่างต่อเนื่อง เมื่อหานเซินเอาซากของผีเสื้อออกมาอีกครั้ง จิ้งจอกสีเงินก็กระโดดไปงับซากของผีเสื้อสีเงินในทันที หลังจากกินเข้าไปแล้วเหมือนว่าตัวของมันจะสั่น มีสายฟ้าสีเงินปรากฏขึ้นมารอบๆตัวมัน สายฟ้าสีเงินห่อหุ้มร่างกายของมันเอาไว้เหมือนกับรังไหมไม่มีผิด หานเซินใช้ศาสตร์ตงเสวียนดูรังไหมและเขาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อเห็นกระแสพลังที่ไหลเวียนอยู่ภายใน มันเหมือนกับภูเขาไฟที่พร้อมจะปะทุออกมาได้ตลอดเวลา
ในที่สุดมันก็กำลังจะโตแล้วใช่ไหม
หานเซินรู้สึกลุ้นระทึกมาก ตอนแรกเขาก็คิดอยู่ว่าหลังจากที่มันกินผีเสื้อสีเงินเข้าไปแล้ว ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นแบบนั้น เขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องรออีกนานแค่ไหนกว่ามันจะโต หานเซินไม่รู้เลยว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจิ้งจอกสีเงินจะออกมาจากรังไหม ซึ่งเขาก็ไม่ต้องการรออย่างเปล่าประโยชน์ที่นี่ด้วย เขาเอารังไหมใส่ในกระเป๋าสัมภาระแล้วก็เดินทางไปยังทะเลสาบต่อ ทะเลสาบแห่งนี้ชื่อว่าทะเลสาบมรกต มันมีสีขาวเป็นประกาย ที่นี่คุณสามารถมองเห็นน้ำสีเขียวสะท้อนกับท้องฟ้าสีครามที่อยู่ด้านบน มันเป็นภาพที่งดงามอย่างมาก เมื่อมาถึงทะเลสาบนี้ หานเซินก็เดินไปรอบๆทะเลสาบจนครบรอบ แต่เขาก็ยังไม่เห็นมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดเลย เขาใช้ออร่าของศาสตร์ตงเสวียนสแกนภายในถ้ำดู เขาสามารถสแกนได้ในระดับความลึกแค่ประมาณสิบเมตร แต่หลังจากที่สแกนดูแล้วเขาก็ยังไม่พบอะไรเลยอยู่ดี
เพื่อนนายมาที่นี่เพื่อตามหาไดโนเสาร์ใช่ไหม กลุ่มของพวกเราเพิ่งจะตั้งแคมป์แถวๆนี้แหละ แล้วก็ก่อไฟย่างบาร์บีคิวกินกันน่ะ
มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เขาพูดกับหานเซินพร้อมกับชวนหานเซินไปร่วมงานเลี้ยงของพวกเขา มันยากที่จะหาคนใจดีและมีน้ำใจแบบนี้ ดังนั้นหานเซินก็เลยไม่ลังเลที่จะรับน้ำใจนี้เอาไว้ พวกเขาพูดคุยกันอยู่สักพักและหานเซินก็รู้ว่าคนกลุ่มนี้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยอยู่ใน God Sanctuary เขตหนึ่ง หลังจากที่เข้ามา God Sanctuary เขตสอง พวกเขาก็ยังถูกส่งมาสถานที่ใกล้ๆกันอีก พวกเขาก็เลยเซ็นสัญญาจัดตั้งทีมขึ้นมา เมื่อเดินทางผ่านมาที่ทะเลสาบแห่งนี้ พวกเขาได้ยินมาเหมือนกันว่าที่นี่มีไดโนเสาร์อาศัยอยู่ ดังนั้นพวกเขาก็เลยตัดสินใจที่จะมาล่าที่นี่ พวกเขาตั้งแคมป์ที่จุดนี้มาสองวันแล้ว แต่พวกเขาก็ยังไม่เจอไดโนเสาร์เลยสักตัว
เพื่อน ฉันยังไม่ได้ถามเลยนะว่านายมาจากไหนอ่ะ ดูท่าทางนายน่าจะมีสังกัดแล้วนะ
หลิวหยินอี้ถาม
ทีมของฉันค่อนข้างพิเศษนะ แต่มันไม่ค่อยสะดวกที่จะพูดที่นี่
หานเซินยิ้ม
หน่วยพิเศษใช่ไหมล่ะ ลองคุยเกี่ยวกับหน่วยให้เราฟังบ้างสิ พวกเราจะไม่เอาไปบอกใครแน่นอน
ในตอนที่หานเซินเกือบจะเล่าให้พวกเขาฟัง พวกเขาก็ได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อม อยู่ๆผิวน้ำของทะเลสาบก็เต็มไปด้วยคลื่น มีคลื่นสูงเกิดขึ้นในทะเลสาบ ความสูงของมันนั้นมากกว่า สามถึงสี่ เมตรเลยทีเดียว มันพุ่งตรงมาที่แคมป์ที่ตั้งอยู่ภายใต้แรงปะทะที่ไม่ต่างจากคลื่นสึนามิ ทำให้เต็นท์ของพวกเขาพังจนหมด ทุกคนช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขารีบมองไปที่ทะเลสาบ พวกเขาเห็น monster ที่คล้ายกับไดโนเสาร์ประเภทคอยาวชูคอโผล่พ้นน้ำออกมา มันมีขนาดที่ใหญ่กว่าที่พวกเขาจินตนาการเอาไว้มาก ตัวของมันกว้างกว่าหนึ่งร้อยเมตร ใกล้ๆกับ monster ตัวนั้นมี monster อีกตัวที่ดูเหมือนกันเลย แค่มีขนาดที่เล็กกว่า มันมีความกว้างสิบเมตรเท่านั้น พวกมันโผล่ออกมาจากน้ำและกำลังมุ่งหน้าขึ้นฝั่งมา เมื่อเห็นสิ่งที่น่ากลัวหลิวหยินอี้และทีมของเขาก็อึ้ง พวกเขายังไม่เคยเห็น monster ที่ตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยใน God Sanctuary
หัวหน้า พวกเราควรสู้ดีไหม
มีใครบางคนถามหลิวหยินอี้ หลิวหยินอี้ยิ้มอย่างขมขื่น
พวกเราจะรับมือมันได้เหรอ มันตัวใหญ่ซะขนาดนั้นน่ะ อาวุธของพวกเราเนี่ยไม่มีทางทำอะไรมันได้แน่ แค่หางของพวกมันก็บดขยี้พวกเราได้หมดแล้ว
ขณะที่พวกเขาพูดกันอยู่ หานเซินก็วิ่งตรงเข้าไปหา monster สองตัวนั้นเรียบร้อยแล้ว เขาใช้ศาสตร์ตงเสวียนมองดูกระแสพลังของมัน มันมีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งมาก แม้จะพร่ามัว แต่ก็ทรงพลังจริงๆ มันคือ monster ขั้นสุดยอดรุ่นหนึ่ง ส่วนตัวเล็กๆมีการไหลเวียนของกระแสพลังที่แปลกๆ แต่ยังไงกระแสพลังของมันก็ชัดเจน มันคือ monster ขั้นสุดยอดรุ่นสอง มันยากมากที่จะหา monster ขั้นสุดยอดรุ่นสองเจอ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่กับแม่ของมัน แต่หานเซินก็ไม่มีทางเลือกนอกจากที่จะต้องเข้าไปฆ่ามัน จบกันไปแล้วนะคะกับตอนนี้นะคะ มีไดโนเสาร์ด้วยนะคะณจุดนี้ไม่แน่ใจว่านี่คือ Super God จีนหรือ Jurassic World นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราเอาไว้ฟังกันต่อกับตอนหน้านะคะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ก็สำหรับคลิปนี้มิ้นจังต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีเสียงอะไรดังเข้าไปรบกวนนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่าตอนนี้บ้านมิ้นจังนะคะ ฝนกำลังจะตกลงมานั่นเองนะคะ พายุเข้าอีกแล้วเช่นเคย ก็ยังไงก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ